ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โน มาแนะนำบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวค่ะทุกท่าน รีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ ต้องไปดูด้วยตนเองค่ะทุกท่าน ทำเลดีค่ะ เดินทางสะดวกที่สำคัญนะคะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินเยอะเลยค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ ลดราคาค่ะจากปกติ 3,200,000 บาท เหลือเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน บ้านโครงการรัตนพิธานนะคะ บนพื้นที่ 57 ตารางวาค่ะ มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีห้องข้างบน 3 ห้องนะคะ ชั้นล่าง 1 ห้องค่ะทุกท่าน และมี 2 ห้องครัวค่ะ ที่จอดรถได้ 1 คันนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยอีกนะคะทุกท่าน มีสวนหน้าบ้านด้วยนะคะ สร้างบรรยากาศร่มรื่นวิวดีเชียวค่ะทุกท่าน ภายในบ้านนะคะ ใช้วัสดุเกรด A ค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้ตลาดสะคก อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้เซ็นทรัล อยู่ใกล้ขนส่งจอหอ อยู่ใกล้ถนนบายพาส อยู่ใกล้สถานีตำรวจจอหอ อยู่ใกล้เซ็นทรัล 4 กิโลเมตรนะคะทุกท่าน มีรถสองแถววิ่งผ่านด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในเขตของจอหอจังหวัดนครราชสีมาค่ะ 2,990,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษ ฟรีค่าโอน ฟรีถังน้ำ ปั๊มน้ำ และจัดสวนหย่อมหน้าบ้านให้ค่ะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจนะคะ บ้านหลังนี้สามารถติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดชมพื้นที่จริง สายตรงเข้าไปโทรนัดล่วงหน้าได้เลยค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ